สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เป็นการทักทายประจำวันแล้วกันนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ที่เมืองไทยนะคะ คือวันนี้ ก็มีอะไรที่จะแบบพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะทาง YouTube นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ใน Facebook หรือว่าเพื่อนๆจะอยู่นอก Facebook ก็ตาม หรือว่าจะอยู่ในบล็อกเกอร์ของพี่พัชชาพี่หนูหน่อยนะคะ ก็ติดตามกันได้นะคะ บล็อกนี่จะอยู่ใน bloggang.com นะคะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้นะคะ เป็นความรู้ต่างๆนะคะที่เขียนมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ปีที่แล้ว จนกระทั่งวันนี้ก็ ไม่ทราบว่าครบปีหรือยังนะคะ เพราะว่าเขียนมายาวนานแล้วนะคะ ก็เขียนมานี่ก็ประมาณ สมาชิกหรือว่าคนทั่วไปที่เข้าไปอ่านนี่ก็ประมาณ 50,000 กว่าแล้วนะคะ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะมีช่วงหนึ่งที่เราเรียนหนัก แล้วก็ทำให้การเขียนบล็อกนี่แบบว่า หยุดชะงักไป คือไม่เต็มที่ ตอนนี้ก็คือเราเรียนจบแล้ว เรียนปริญญาโทเนาะ จบแล้วก็อยู่ในช่วงที่ดำเนินการเรื่องของการ process ของการจบนะคะ กระบวนการของหนังสือราชการของมหาลัยนะคะกำลัง ดำเนินการเรื่องนี้เนาะ ก็ยังไม่มีอะไรที่จะ ทำมากมายนะคะ ก็เรื่องเรียนก็ลดลงเลย ลดลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องงานมากกว่านะคะ ซึ่งเรื่องงานช่วงนี้ก็ยังเพลาๆอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ก็จะยึดในเรื่องของการเขียนบล็อกนะคะ แล้วก็การทำ YouTube นะคะ อาจจะทักทายเป็นวันต่อวันนะคะ ซึ่งจะมีYouTube ที่จะสอนเป็น วิชาการนะคะ ที่ช่อง Teacher Online by พัชชานะคะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ แต่ว่า YouTube ที่เป็นการสอนนี่ยังไม่พร้อมที่จะโชว์ในเว็บไซต์ใน YouTube นะคะ ก็ถ้าเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็จะมาวางลิงก์ให้เพื่อนๆนะคะ เรื่องที่จะ สอนหรือว่าเป็น Teacher Online เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ เป็นการสอนในเรื่องของวิชาการขึ้นมานิดนึงนะคะ ไม่เยอะมากมายนะคะ ส่วนมากจะเป็นการสอนในเรื่อง ผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็การดูแลสุขภาพนะคะ ซึ่งมันก็จะมีหลายอย่างหลายแนวนะคะ ก็คอยติดตามกันเอาเองเนาะ เพราะว่ามันจะเป็น การสอนสไตล์ของเรานะคะ ว่า เป็นการถ่ายทอดความรู้มากกว่านะคะ กับประสบการณ์ที่ทำงานนะคะ โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวทักทายแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องเมาส์ต่อนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ